สวัสดีครับวันนี้ผมจะขี่รถจากสถานีรถไฟชลบุรีไป โรงเรียนบ้านหนองตะโกนะครับ นี่ก็เป็น สถานีรถไฟชลบุรีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนเย็นๆมีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ ริมทางรถไฟ ขวามือนี้ก็เป็นบ้านพักพนักงานรถไฟนะครับ ซอยนี้ชื่อซอยบ้านสวนหนองข้างคอก 18 นะครับระยะทางจากสถานีรถไฟชลบุรีไป โรงเรียนบ้านหนองตะโก ก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ถ้าขี่รถเครื่องไปก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครับ แต่ถ้าเดินไปก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับแต่ถ้าวิ่งไปก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ ถ้าใครจะมาสถานีรถไฟก็ เข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับทางนี้ก็ไป ออกไปซอย 11 ครับ แต่ต้องนั่งวินเข้ามานะครับไม่มีรถสองแถวไม่มีรถเมล์สาธารณะนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับชื่อบ้านสวนปาล์มไดกอล์ฟนะครับ เย็นๆก็มีคนมาใช้บริการเยอะนะครับสนามนี้ กีฬากอล์ฟเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 1840 นะครับโรงเรียนบ้านหนองตะโกที่ผมจะไปก็เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับโรงเรียนบ้านหนองตะโกแห่งนี้ก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2483 นะครับ ถ้าตรงไปก็ไปตลาดสดซอย 11 ได้นะครับตลาดสดบ้านสวนซอย 11 แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเพื่อไปโรงเรียนบ้านหนองตะโกนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดตัดรถยนต์วิ่งผ่านรางรถไฟนะครับ นี่ครับซ้ายมือนี้เป็นกำแพงโรงเรียนบ้านหนองตะโกนะครับ โรงเรียนบ้านหนองตะโกก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดใหม่บ้านสวนเลยนะครับข้างหน้าครับเป็นวัดใหม่บ้านสวน นี่ครับถึงแล้วนะครับโรงเรียนบ้านหนองตะโกครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ